สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ มาเช้าหน่อยวันนี้ไม่มีงานนะครับผมไม่ติดงานครับ ก็นานแล้วไม่ได้มาครับหมายนี้ <coughs> ก็ตอนนี้ก็สภาพก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่ครับดูหมายซะก่อนครับนี่โล่งเลยครับ เมื่อก่อนมานี่รกๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้มานานหลายอาทิตย์แล้วครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ มาเช้าเลยครับ มาตั้งแต่เช้าเลย นี่ครับหมาย ข้างหลังนี่เป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลเส้นคาร์ลอสครับ ปทุมธานีนะครับผม นี่ครับ ก็ อีกไม่นานก็คง ไม่มีที่ตกแล้วครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร ไปหาหมายตกใหม่ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ไปเตรียมของตกปลากันครับผม ไปครับลุย นะครับสำหรับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ครับ เหยื่อตกปลา พานหมงนะครับผม เหยื่อตกปลาพานหมงครับ ไม่รู้ว่าจะ <coughs> ดีเหมือนที่คุยไว้หรือเปล่านะครับผม นี่ครับเหยื่อ น้ำมงคลนะครับผม นี่ครับก็จะอ่อยก่อนนะครับผม เทไปแค่นี้ได้เยอะอยู่นะครับ ได้เยอะมากเลย นี่เทยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ เยอะมาก นี่ เดี๋ยวก็อ่อยกันก่อนนะครับผม ครับผม สำหรับ วันนี้ก็ตกเป็น สองคันนะครับผม สองคันนะครับ คันหนึ่งตกสามหกนะครับตกเป็นสามหกระยะเอ่อสามหก ตกเป็น balance นะครับผม ตกเป็น balance แล้วก็อีกคันหนึ่งก็ตกเป็นสี่ห้านะครับตกเป็นไม้ตายสองตะขอนะครับผม ไม้ตาย นี่เป็น นี่เป็น balance นะครับผม ทุ่นของน้ายาวครับน้ายาว Fishing ครับผม น้ายาว Fishing Channel ครับนี่ครับทุ่นขนเม่นของเขานะครับผม กินตะกั่วน้อยมากครับ นี่ครับทุ่น น้ายาว Fishing นะครับ เป็นคนแนะนำผมทำช่อง YouTube นี่แหละครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวถ้า ตก balance ไม่ดีเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเป็น ตะกั่ววิ่งนะครับอ่าทุ่นนี้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ครับ ปกติผมตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับทุ่นนี้ เดี๋ยวมาลองตกไปเลยครับผม ส่วน balance คัน balance นี่ยังเงียบเลยครับ ไม่กระดิกเลย ปลานิลลอยนะครับปลานิลลอยวันนี้ ยังไม่ลงเลยครับ นี่ก็สายแล้วครับแดดออกแล้วแต่ว่าปลานิลยังลอยเลยนะครับ นี่แหละครับมาแล้ว นี่ครับ ไม้ตายตะกั่ววิ่งมาแล้วครับแก้เกมจนได้นะครับ เดี๋ยวจะมาอีกหรือเปล่าคอยดูนะครับ มาอีกตัวแล้วครับ พอไม่ลมเนี่ย เราก็โยนตรงจุดเดิมๆตรงที่ปลากิน ได้นะครับ พอลมเนี่ยโยนไปไหนไม่รู้เลย นี่แหละครับมาอีกตัวแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับ ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยตัวที่สี่ที่ห้า โอ้ มาโอ้ตัวเท่าเหรียญบาท โอ้ย มามีไซส์หน่อยครับตัวนี้มา มา นี่ไซส์สวยมั้ง นี่มาแล้วไซส์สวยครับนี่ มีไซส์ไซส์สวยนี่มาค่อยมา อืม โอ้ กินลึก กินลึกครับอืม นี่โอ้ย บอกแล้ว โอ้ย ลีลาเยอะเกินไป <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ <laughs> โอ้ อุ้ยใหญ่ใหญ่มาแล้วครับมาแล้ว คราวนี้อย่าให้หลุดนะ <laughs> โธ่ ที่ตักอยู่ไหนวะเนี่ย อย่า อย่า <laughs> อืม โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ลายสวยๆครับ อ่าวันนี้ได้แล้วครับ เมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งเกือบจะหล่อ แหม ใส่กระชังครับเดี๋ยวหลุดอีก แหมว่าจะกลับอยู่แล้วเชียว โอ้ลมแรงมากเลยครับ ดูคลื่น ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ต้องขอตัว เก็บของแล้วก็ กลับก่อนนะครับผม เพราะว่า ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผม อตอนนี้บ่ายโมงครึ่งครับ ก็จะกลับไปพักผ่อนบ้างนะครับเพราะว่า ทำงานมาทั้งอาทิตย์ครับ ยังไง อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งนะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีคลิป จะได้พัฒนาตัวเองทำคลิปนะครับผม ต่อต่อไปให้ดียิ่งขึ้นครับผม สำหรับวันนี้ปลาที่ได้นะครับเดี๋ยวตัวเล็กๆผมก็จะปล่อยนะครับแล้วก็ เอาแค่พอทำกับข้าวกินครับผม สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลาที่ได้กันครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่นะครับก็ ปลาไซส์เล็กเกินไปครับ ได้ก็ประมาณยี่สิบกว่าตัวเนาะ ก็หลุดไปเยอะ หลุดไปเยอะเยอะเลยครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่ก็ ตัวหนึ่งหลุดไปเสียดายมากเลยครับ อืมมัวแต่เก๊กแหมว่าจะหล่ออยู่แล้วอยู่ว่าจะหล่ออยู่แล้วเชียว <laughs> ครับผม เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันครับผม